มื้อนี้สิพามาซุปบักแปบ ซุปบักแปบใส่ปลาทู นี่ปลาทูปิ้งสุกแล้วมาแกะเอาแต่เนื้อ น้องได้หยังกินงายน้อมื้อนี้ ยายไพซุปบักแปบเด้อมื้อนี้ ซุปบักแปบสู่กินพี่น้อง ซุปบักแปบใส่ปลาทู นี่บักแปบที่เฮาต้มสุกแล้วก็ฟักให้ละเอียด มาตำใส่ปลาทูเลย ซุปหมากแปบ กับข้าวงายอีสานบ้านๆ นี่ก็สิเป็นต้นหอมซอยไว้แล้ว ใส่ลงไปเลย ใส่หอมเยอะๆ จะได้อร่อย หยอดน้ำปลาร้า ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำปลา บางคนก็ใส่ข้าวคั่วนำ ใส่ถั่วลิสงคั่ว นี่จะใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วแล้วก็มายั่วกันเลย หอมเป็นตาแซ่บเด้เนาะพี่น้อง มีปลาหยังก็ใส่ไปแหละพี่น้องเอ้ย มีปลาทูก็ใส่ปลาทู ปลาช่อนปลาดุกใส่ได้เบิด ใส่ซุปบักแปบมันเข้ากันดีเด้ คันใส่ป่นปลาใส่บักแปบใส่ซุปนี่เฮานี่แซ่บ มักอยู่เด้ซุปบักแปบนี่ เมียบ้านว่าหั้นเด็กน้อยซุปสู่กินแล้วล่ะว่า แต่ว่ายังอยากอีก มันกินง่ายเนาะพี่น้อง ตำให้มันเข้ากันดีๆ มันสิได้นวลฮุบดี ต้มเปื่อยๆ ชิมกันเลยจ้า แซ่บแล้วล่ะส่ำนี้ เฮ็ดเค็มหลายมันบ่ดี เอาพอดีกิน เอาจางไว้ก่อน มันค่อยได้กินคำใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ กินเค็มหลายมันสิแพ้ไต พ่อบ้านลาวเป็นเบาหวานอยู่ บ่ให้ลาวกินเค็ม มื้อนี้ฮ้อนแต่เช้าเลยพี่น้อง แดดคักมื้อนี้ อากาศก็อุ่นขึ้นแล้ว เซาหนาวแล้วล่ะพี่น้อง ทั้งเป็นบ้านพี่น้องเซาหนาวไป หน้าตาก็จะประมาณนี้จ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน เสร็จแล้วจ้า